คำเตือนนะคะ Trigger Warning ค่ะ เกมนี้จะมีการแสดงถึง สภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล การฆ่าตัวตาย แล้วก็การตายของสัตว์นะคะ แม้จะไม่โจ่งแจ้งก็ตาม ซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ และถ้าหากคุณกำลังมีปัญหาด้านสุขภาพจิตนะคะ ก็ได้โปรดไป ขอความช่วยเหลือ คือไปพบผู้เชี่ยวชาญค่ะ ให้เขาช่วยเหลือนะคะ จริงๆนะคะ ทางเราผู้เล่นเกมจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เกิดแคมป์ของพวกเรา เราเคยคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเล่าที่นี่ไง มันสนุกมากเลย ใช่ สนุกมาก มาเร็วเข้าไปข้างในกัน เออ ไอมาล่ะ โอ้ทำไมเราแรงเงี้ยเธอ เป้า ฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ มันนานมากแล้ว <coughs> การผจญภัยของเธอเป็นยังไงบ้างองค์หญิงแห่งดาวทางเหนือ เลวร้ายมากเลย ฉันไม่น่าจากไปเลยอ่ะ มันใช้เวลามากแล้วก็เจ็บปวดมากสำหรับฉันที่จะ ได้เรียนรู้ว่า <coughs> ฉันต้องการเธอขนาดไหนอ่ะ เธอเคยเป็นดวงดาวที่สว่างสดใสที่สุดบนฟากฟ้า งี่เง่านะ Raya ฉันอะไม่สามารถสว่างสดใสได้ถ้าไม่มีเธอนะ ฉันไม่มีถ้าฉันไม่มีความคิดของเธอ ไม่มี ความสามารถของเธอ ที่จะ ไม่มีความสามารถในการใช้ชีวิต และยอมรับแม้กระทั่ง สถานการณ์อันเลวร้ายของเธอ คราวนี้อย่าตัดฉันออกไปอีกนะ ฉันน่ะจะเกาะติดเธอไปจนกว่าจะถึงตอนจบเลย Atma ถูกต้องจริงๆด้วย เธอน่ะจะเป็นเด็กแสบจริงๆ ในทางที่ดีใช่ไหม ดีที่สุดเลย ร้องไห้ด้วย มันเจ็บปวดมากเลยใช่ไหม เจ็บ แต่ไม่เคยคิดเลยว่าการเติบโตจะเจ็บปวดขนาดจะยากเย็นขนาดนี้อะ มันดีนะที่ได้รู้สึกอะไรลึกๆบางครั้งอะ เพราะว่ามันหมายความว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ และในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ มันก็มีเวลาให้ตามหาความสุขนะ ครั้งเนี้ยมาค้นหาความสุข ไปด้วยกันเถอะ อืม ทำไมเธอร้องไห้ล่ะ เราคือคนคนเดียวกันจำไม่ได้เหรอ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะ ฉันรอคอยเธอเสมอเลยแหละ ฉันคิดถึงเธอมากๆ ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกัน อืม ยินดีต้อนรับกลับมานะ อีกครึ่งหนึ่งของฉัน ทุกคนอย่าทิ้งความเป็นตัวเองนะเด็กๆ มันจะเลวร้ายยังไงแต่ว่า มันก็ยังมีเวลาอยู่เสมอนะให้เราค้นหา ไม่เป็นไรเลยเว้ย มันไม่ได้หมายความว่าจะมีทางออกหรอก แต่ว่ามันมีเวลาในการค้นหา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง Raya เธอ ไอ้ไบล่ากลับมาแล้ว แล้วฉันก็กลับมาแล้ว มันรู้สึกยังไงอะ รู้สึกอบอุ่นนะ รู้สึกถึงทั้งหมดอีกครั้งอะ ฉันในที่สุดฉันก็รู้สึกเหมือนแบบฉันเป็นฉันจริงๆ เออ อะไรวะ ตอนจบตอนใหม่ทุกคน ใช่ไหม ตอนแรกน้องจะต้องแบบหลับไปในนั้นชั่วกาลนาน ค่ะ ใช่แล้ว นี่มันตอนจบที่สมบูรณ์แบบสำหรับ นิทานเรื่ององค์หญิงแห่งดวงดาว เอาไป เออ อ่านแป๊บ เฮ้ย Bucket List เจอสิ่งของอันล้ำค่า <coughs> อ๋อ รู้แล้ว แต่เธอก็คิดออกแล้วสิว่าอะไรเป็นสมบัติอันล้ำค่าของเธอ มันไม่ใช่อะไรที่จะสามารถ เก็บสะสมได้อะ มันเป็นของเล็กๆน้อยๆที่ผู้คน เช่นการที่ผู้คน ห่วงใยฉัน หรือว่าจะเป็นสิ่งของที่นำความสุขมาให้ฉัน หรือว่า จะเป็นความรู้สึกที่ได้นั่งลงแล้วก็เขียนเรื่องราว อืม ความตั้งใจของฉันก็คือการได้อยู่ที่นี่ แล้วก็ได้ใช้ชีวิต ว้าว ฉันคิดว่านั่นแหละ bucket list ของฉัน สมบูรณ์แบบแล้ว ตอนนี้อะไรต่อ ก็ทำ bucket list อันใหม่ดิ คราวเนี้ยเป็นตัวของเธอเองจริงๆ ไม่ใช่ bucket list ของฉันที่ทำร่วมกับฉัน เธออะจะต้องก้าวไปข้างหน้าแล้วนะ แล้วก็ทิ้งนายไว้ข้างหลังอะเหรอ ฉันไม่อยากจะลืมนายนะ เฮ้ย เฮ้ย ก้าวไปข้างหน้าไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกับการต้องลืมฉันนะ ฉันอาจจะอยู่ตรงนี้เสมอ ตรงที่ที่เธอจากฉันไป เธออยากจะไปใช่ไหม กับแม่ของเธอ การเริ่มต้นใหม่ที่สดใส แล้วเธอก็จะได้เขียนเรื่องราวให้มากกว่านี้ ใช่ ฉันอยากจะทำ ถัดมา ฉันไม่เข้าใจเลยอะ จริงๆแล้วนายคืออะไรกันแน่ ฉันไม่ได้สร้างนายขึ้นมาให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม ฉันไม่สามารถ มีมันเหมือนกับว่าฉันได้พูดคุยกับ Atma ตัวจริงแบบจริงๆกับตัวเขาจริงๆอะ ใครจะบอกได้ล่ะว่าอะไรเป็นจริงและอะไรไม่ใช่ความจริงอะ แต่ ตอนนี้เธอรู้สึกยังไง Raya ฉันรู้สึก ผ่อนคลายที่ได้รู้ว่านายอยู่ตรงนี้ มีความสุขที่ได้เห็นนายอีกครั้ง แล้วก็เศร้าอ่ะ เพราะว่าฉันรู้ว่าจริงๆนายได้จากไปแล้ว ฉันรักนายมากกว่า อนาคตที่นาย Future always you get I think ฉันคิดว่านะ อะไรไม่รู้แปลว่าไงวะ เพราะฉะนั้นมันคือความจริง ความรู้สึกเหล่านี้ไม่มีใคร ปฏิเสธได้ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธมัน หรือว่านำมันไปจากเธอได้นะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ฉันกลัว ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะโอเค ใน ทุกพายุ เธอจะ สามารถค้นหาพระอาทิตย์ขึ้นของตัวเองได้หลังฟ้าย่อมสดใสทุกคน หลังพายุโลกย่อม หลังพายุโลกโอ้หลังพายุฟ้าย่อมสดใสนะทุกคน ไปแล้วลาก่อน Atma จะไม่ลืมเธอ ถึงเวลาต้องเริ่มต้นใหม่แล้วแต่อัดมา
For a moment,
เฮ้ย
my mind rose from reality. Was it heaven I touched?
เพลงติดลิขสิทธิ์ไหม อู้เพลงเพราะมาก
Glowing lights
เออ
that fills the emptiness in me, whispering you are here.
อ้าวเป็นเพลงบิว
And I closed my eyes, feeling lighter and lighter. This emptiness is killing me, and please hold my hands,
อ๋อ ของไม่แฮน
hold them tighter and tighter.
อ๋อรอ เลยรอรอ
Don't let them go. Please save me from my dream.
เออ เอ็นก็มายิ้มอีก เลย
Stay awake in a perfect circle. This time I won't let myself tumble down. As I watch my dreams splash around the corner, covering reality. This time I won't forget.
จบแล้วอะทุกคน เอาบอกลาโลกนี้ไปแล้วกลับสู่โลกแห่งความจริงกัน ก้าวต่อไปข้างหน้านะทุกคน ก้าวต่อไป อย่างมั่นคง ก้าวต่อไปด้วยความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมไปเรียนว่ายน้ำด้วยนะ จริงๆเออ
I closed my eyes, feeling lighter and lighter. Don't let me go. Please save me from my dream.
ที่ไหน แค่อย่าบอกนะว่าโรงพยาบาลอ๋อ เอาจริงดิ คือน้องเข้าโรงพยาบาลเหรอ อ๋อ คือน้องอันนี้เลยเหรอ เห็นไหมล่ะ อันนี้คุณแม่ใช่ไหม อ๋อ ลูกแม่ตื่นแล้ว